สำหรับการเตรียมเพื่อนำเสนอในงาน School Transformation Celebration ทางมูลนิธิได้จัดเตรียมเป็นสไลด์เทมเพลต PowerPoint เพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้นะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ในสไลด์หน้าแรกจะเป็นรายชื่อของโครงการ สไลด์หน้าที่สองจะเป็นรายชื่อของโรงเรียนและ School Concept ของท่าน สไลด์หน้าที่สามจะเป็นผลของการดำเนินงานตามองค์ประกอบทั้งห้าและคะแนนที่ได้ จากนั้นนำคะแนนที่ได้มาสร้างเป็น radar chart และในสไลด์ที่สี่คือความโดดเด่น ให้ท่านเลือกหนึ่งหัวข้อที่มีความโดดเด่น โดยอาจพิจารณาจากคะแนนที่ได้สูงที่สุดจากตารางในสไลด์ที่สามค่ะ นำเสนอเพียงหนึ่งหัวข้อเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายคือสไลด์ที่ห้า โอกาสในการพัฒนา ท่านจะนำเอาประสบการณ์ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้ไปขยายผลกับโรงเรียนของท่านอย่างไร เทมเพลตนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์นี้ค่ะ